เมื่อผู้หญิงที่โชคร้ายที่สุดในโลก ได้เข้าไปในดินแดนแห่งความโชคดี จนเกิดเรื่องวุ่นวายใหญ่หลวง สวัสดีครับผม DUKANNA วันนี้ผมจะมาสปอยแอนิเมชันเรื่อง Luck ปี 2022 และก่อนจะไปรับชมกันผมขอ 55 ไลค์และถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยไปรับชมสปอยกันได้เลยครับ เรื่องราวมาเริ่มต้นขึ้นที่แซม วัยรุ่นสาวอายุ 18 ซึ่งอาศัยอยู่ในบ้านเด็กกำพร้า ที่ในตอนนั้นกำลังเต้นและร้องเพลงกับเด็กสาวชื่อเฮเซล เป็นเด็กกำพร้าเช่นเดียวกับเธอ แต่ก็ดูเหมือนว่าโชคจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะเต้นไปได้ไม่นานฉากหลังก็ได้หล่นลงมาทับเธอ และยังมีเด็กเผลอเตะบอลใส่หน้าอีก เฮเซลก็บอกว่าพี่เนี่ยโชคไม่ดีเอาเลยนะ ก่อนที่เธอจะพาไปดูในห้อง เอาคอลเลคชันของสะสมให้ดู ซึ่งภายในกล่องมีแมวกวักและสิ่งของมากมาย ที่มีความเชื่อว่าถ้าเกิดได้ครอบครอง ผู้นั้นจะโชคดี ซึ่งในเร็วๆนี้เฮเซลจะมีนัดดูตัว เพราะจะมีคนมารับเลี้ยง และด้วยเรื่องนั้นเธอจึงเริ่มเก็บของนำโชค นั่นก็เพื่อให้ตัวเอง โชคดีถูกรับไปเลี้ยงนั่นเอง ซึ่งมันก็มีอยู่สิ่งของหนึ่งที่ยังไม่ได้ นั่นคือเหรียญนำโชค ซึ่งมันต้องเป็นเหรียญที่ตกอยู่ตามพื้น และไม่นานผอ.ก็ได้เข้ามา เรียกตัวแซมนะครับให้ไปหา เนื่องจากตอนนี้แซมนะอายุ 18 แล้ว ตลอดช่วงเวลาในบ้านเด็กกำพร้าของเธอนั้น โชคร้ายที่ไม่มีใครมารับเลี้ยงเธอเลย และเมื่อเธออายุครบ 18 ซึ่งตอนนี้ครบแล้ว ก็ต้องถูกย้ายออกไป เป็นเรื่องน่าเศร้า เพราะว่าเธอไม่อยากไปจากที่นี่ เธอรักเด็กๆทุกคน แต่ยังไงมันก็เป็นกฎ และเธอก็ได้ไปกอดลาเฮเซล พร้อมให้สัญญาว่าภายในวันศุกร์นะพี่จะมาหาเธอ เพราะว่าวันนั้นเฮเซลจะอยู่ที่นี่เป็นวันสุดท้าย เพราะจะมีการนัดดูตัวรับเลี้ยง ภายในวันศุกร์นั่นเอง นอกจากนั้นยังให้สัญญาว่าถ้าเกิดเธอเจอเหรียญนำโชคขึ้นมา เดี๋ยวจะเอามาให้ ชีวิตต่อจากนี้ของแซม คือเธอต้องย้ายไปอยู่ในอพาร์ตเมนต์และเริ่มทำงาน ซึ่งตัวเธอเองนั้นยังจำช่วงวินาทีแรกที่จะมีคนมารับเลี้ยงได้อยู่เลย มันเป็นช่วงเวลาที่โชคร้าย เพราะคนที่จะมารับเลี้ยงนั้นเปลี่ยนใจ นอกจากนี้ยังมีหลายๆบ้านหลายๆครอบครัว หวังที่จะรับเลี้ยงแซม หลายสิบชื่อได้ แต่ก็ดูเหมือนว่าเธอจะโชคดีไม่พอ ที่จะให้รายชื่อไหนรับเลี้ยงเธอจริงๆ จนถึงตอนนี้เธออายุ 18 และต้องย้ายไปอยู่คนเดียว ถึงเรื่องมันจะเศร้า แต่แซมก็มักจะคิดในแง่ดีเสมอ หลังจากนั้นคนดูแลก็ได้มาส่งที่หน้าอพาร์ตเมนต์ ในช่วงเวลาที่ยื่นกุญแจให้อาจจะเป็นโชคร้ายของแซม ที่มีน้องหมามาชน จนทำให้กุญแจเนี่ยตกลงไปกับพื้น เกือบจะหล่นลงไปในท่อระบายน้ำรูนิดเดียว แต่ความโชคร้ายก็ไม่หมดแค่นั้น เพราะได้มีจักรยานขี่ผ่านมา เลยทำให้กุญแจที่ว่านะครับตกลงไปจนได้ และโชคดีที่คนดูแลเอากุญแจสำรองมาด้วย รุ่งเช้าวันต่อมาซึ่งเป็นวันแรกที่แซมจะต้องไปทำงาน เธอเนี่ยแทบจะเตรียมตัวไม่ทันครับ สไลด์เข้าห้องน้ำและโชคร้ายที่มีไม้กวาดเนี่ยมาทับลูกบิดไว้ เสียเวลาเอามันออกอีก และความโชคร้ายของแซมไม่เพียงแต่เท่านั้น ยัดขนมปังยังไงก็ไม่เข้า มันเด้งออกมาตลอดเลย และเวลาหาถุงเท้าไม่เคยจะหาสีเดียวกันเจอได้ พอขนมปังปิ้งเสร็จ และเพิ่งจะทาแยมไปหมาดๆก็เผลอทำร่วง พอจะเอาเช็ดชู่มาเช็ด ก็เผลอดึงจนหมดม้วน ความโชคร้ายแต่เช้านั้นไม่เพียงแต่เท่านี้ ก่อนจะไปจักรยานยังยางแบนอีก แซมเนี่ยคิดในใจ จะเอาอย่างนี้เลยใช่ไหมแต่ฉันน่ะก็ยังสู้อยู่หลังจากนั้นก็เอาเครื่องสูบลมนะครับมาตั้งที่พื้นเพื่อที่จะสูบลมจักรยานแต่เครื่องมันก็ดันพังเลยต้องใช้ลิฟต์แทนซึ่งแซมนะครับทำงานในร้านสะดวกซื้อหัวหน้าของเธอก็ดูเป็นคนที่ใจดีสุดๆในวันแรกของเธอซึ่งเป็นการจัดสต็อกสินค้าระหว่างเดินอยู่ในทางเดินผมก็ไปเกี่ยวเลยทำให้สินค้าเสียหายไม่เพียงแต่ชิ้น2ชิ้นแต่มันเสียหายเยอะมากๆเรียกได้ว่าวันแรกของแซมนั้นโชคไม่ดีเลยแต่หัวหน้าเนี่ยก็ไม่ได้ติดอะไรคนเรามักจะมีวันแย่ๆเสมอเลยเปลี่ยนตำแหน่งให้แซมไปเก็บรถเข็นด้านนอกพอช่วงเวลาผ่านมาจนถึงวันศุกร์ซึ่งเป็นวันที่แซมต้องไปเยี่ยมเฮเซลและเธอก็ได้ทราบข่าวร้ายว่าครอบครัวที่จะรับเฮเซลไปเลี้ยงนั้นปฏิเสธไปแล้วแต่น้องเฮเซลก็ยังคงมีโอกาสอยู่ครับภายในวันอาทิตย์จะมีอีกหนึ่งครอบครัวมาถึงจะเป็นแบบนั้นน้องเฮเซลก็จ่อยไปเลยแซมเนี่ยก็เข้าไปปลอบวันอาทิตย์เรายังมีโอกาสอยู่และเธอต้องโชคดีได้แน่ๆภายในคืนนั้นแซมก็ได้ซื้อขนมปังเพื่อที่จะกินเป็นมื้อค่ำเดินออกมานอกร้านก็ไม่เห็นที่นั่งเลยเธอเลยจำใจไปนั่งอยู่ข้างถนนคนเดียวครับทว่าในขณะนั้นเองก็มีแมวสีดำตัวหนึ่งเดินเข้ามานั่งข้างๆเธอที่เห็นว่าแมวดำตัวนั้นน่าจะหิวอยู่เลยแบ่งขนมปังให้ครึ่งหนึ่งเพราะอย่างน้อยเธอก็ได้มีเพื่อนกินในระหว่างที่กินอยู่เธอก็ได้เล่าเหตุการณ์ทุกอย่างให้ฟังว่าเพื่อนตัวน้อยของเธอเฮเซลน่ะพลาดไปแล้วหนึ่งโอกาสและจะมีอีกหนึ่งโอกาสในวันอาทิตย์ไม่แน่ว่าถ้าฉันหาเจอเหรียญนำโชคที่ว่ามันอาจจะช่วยเธอได้แน่นอนครับเธอบอกให้แมวฟังแมวก็ไม่เข้าใจอยู่ดีและหลังจากที่แมวตัวนั้นกินเสร็จและเดินออกไปแล้วเนี่ยเฮเซลก็ได้เห็นว่ามีเหรียญเนี่ยตกอยู่ที่พื้นมันน่าเหลือเชื่อมากๆเธอไม่รอช้ารีบเก็บเหรียญที่ว่าเข้ากระเป๋าทันทีรุ่งเช้าวันต่อมาแซมก็ได้พบกับสิ่งผิดปกติคือเธอสามารถหาคู่ถุงเท้าได้ภายในรอบเดียวและขนมปังก็ไม่เด้งออกจากเครื่องปิ้งเธอก็เลยคิดอยากจะลองทดสอบอะไรบางอย่างเธอได้ทาแยมไปที่ขนมปังครับก่อนที่จะปล่อยขนมปังลงมาความน่าเหลือเชื่อก็คือมันมักจะพลิกในด้านที่ถูกต้องเสมอ ไม่ว่าเธอจะโยนท่าไหนก็ตามหลังจากที่พิสูจน์ได้แล้วเนี่ยแซมก็ดีใจก่อนที่จะตบมือจนจานเนี่ยมันลอยขึ้นฟ้าแต่โชคดีที่มันลอยไปที่อ่างล้างจานและไปโดนก๊อกน้ำจนมันเนี่ยทำความสะอาดให้เลยส่วนขนมปังที่ว่านะครับก็ลอยมาอยู่บนมือของแซมพอดีทำให้เธอรู้ได้เลยว่าเหรียญนำโชคนั้นมีอยู่จริงเธอไม่รอช้ารีบโทรหาผอ.เพื่อที่จะนัดเจอกับเฮเซลและเอาเหรียญนี้ไปให้แซมดีใจมากๆเช้าวันนี้เธอปั่นจักรยานไปทำงานและไม่ต้องติดไฟแดงเลยตลอดทางไฟเขียวตลอดและเธอก็สามารถจัดสต็อกได้อย่างง่ายดายไม่ว่าจะโยนท่าไหนก็เข้าที่ของมันเล่นเอาเจ้าของร้านอย่างงงเลยและก่อนจะกลับบ้านก็ได้ไปเข้าห้องน้ำก่อนที่จะเผลอทำเหรียญโชคดีเนี่ยตกลงโถส้วมและความโชคร้ายของแซมก็กลับมาคือไอ้โถส้วมที่ว่าเนี่ยเป็นระบบกดอัตโนมัติหรือก็คือระบบเซ็นเซอร์นั่นแหละครับทำให้เธอเนี่ยไม่สามารถเอาเหรียญที่ว่ากลับมาได้และเหรียญเนี่ยก็ถูกชักโครกกดอัตโนมัติลงไปเลยครับคืนนั้นเธอก็ได้มาที่ร้านอาหารเดิมยิ่งหงุดหงิดกับตัวเองว่าไม่น่าพลาดเลยแต่แล้วไม่นานแมวก่อนหน้านี้ก็ได้เดินเข้ามาเธอก็ได้คุยกับแมวตัวนั้นว่าฉันน่ะได้เหรียญนำโชคมาด้วยแต่เผลอกดมันลงชักโครกไปแล้วแมวตัวนั้นที่ก่อนหน้านี้นะครับเหมือนกำลังมองหาอะไรอยู่พอได้ยินแบบนั้นแล้วเนี่ยมันก็ตกใจ และเผลอพูดเป็นภาษาคนว่าเธอกดลงชักโครกไปแล้วงั้นหรอ เล่นเอาแซมเนี่ยงงเลยครับ เพราะนี่มันแมวพูดได้ชัดๆ ซึ่งแซมนะครับก็สังเกตเห็นปลอกคอ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ใบโคลเวอร์ มีความเชื่อว่าเป็นดอกนำโชค เธอเลยสันนิษฐานว่าไอ้แมวพูดได้ตัวนี้น่ะ ต้องเป็นเจ้าของเหรียญแน่ๆ และอยากจะขอยืมอีกสักหนึ่งเหรียญเพื่อให้เฮเซลเพื่อนของเธอได้ใช้ในวันพรุ่งนี้ แมวตัวนั้นนะครับไม่รอช้ารีบวิ่งหนีแซมอย่างสุดชีวิต และเรื่องที่น่าแปลก คือแมวตัวนั้นทำอะไรก็โชคดีไปหมด ไม่ว่าจะเดินมั่วซั่วแค่ไหน ก็มักจะมีสิ่งมารองรับมันเสมอ กลับกันกับแซมที่โชคร้ายตลอดทาง แต่เธอก็ไม่ยอมแพ้เดินตามแมวตัวนั้นไป และในท้ายที่สุดแมวตัวนั้นก็หนีมาจนได้ แต่มันไม่ทันคิดว่าแซมเนี่ยก็ยังคงตามมาอยู่ ซึ่งเป็นในตอนนั้นที่แซมได้เห็นว่าแมวเนี่ยมันพูดได้จริงๆ และมีคีย์บอร์ดไฮเทคอีกด้วย แมวตัวนั้นเนี่ยกดปุ่มอะไรบางอย่าง ก่อนที่จะมีช่องอากาศสีเขียวโผล่ขึ้นมา แซมไม่รอช้ารีบโดดตามไปทันที แมวตัวนั้นพอเห็นแซมนะครับ น้องเนี่ยก็ตกใจเลย เพราะในดินแดนนี้ไม่ใช่ดินแดนที่มนุษย์จะเข้ามาได้ มันคือดินแดนแห่งความโชคดี แซมเนี่ยก็ถามกลับ นายเป็นแมวสีดำจะโชคดีได้ยังไง แมวตัวนั้นตอบกลับว่าในสกอตแลนด์แมวดำถือว่าโชคดีรู้ไว้ด้วย และอีกอย่างเธอควรกลับไปได้แล้ว แซมเนี่ยไม่ยอมกลับครับ เธอจะยอมกลับต่อเมื่อแมวตัวนั้นเนี่ยให้เหรียญนำโชคกับเธออีกหนึ่งเหรียญ แมวตัวนั้นก็บอกว่าฉันไม่ได้ให้เธอ จริง ๆ แล้วเนี่ยฉันทำตก และไม่นานก็เหมือนมีคนเดินมา แมวตัวนั้นก็เลยให้แซมเนี่ยไปซ่อนก่อน ในฉากนี้เราจะได้รู้ว่าแมวสีดำนะครับมีชื่อว่าบ๊อบ ซึ่งภายในดินแดนนี้ก็จะมีเรบบิคอน ซึ่งผมจะขอเรียกว่าคนแคระพวกเขาเนี่ยเป็นพนักงานของที่นี่ บ๊อบก็ได้ถามนะครับว่าเจอรี่คนที่ดูแลฉันน่ะเขาไปไหนแล้ว คนแคระตรงนั้นก็บอกว่าเขาน่ะไปที่โรงเก็บเหรียญพอดีมันขาดคน ก่อนที่พวกเขาทั้งสองจะเดินจากไป แซมที่บังเอิญไปได้ยินว่ามีโรงเก็บเหรียญอยู่ด้วยนะครับ เธอก็ได้ถามถึงที่อยู่ของมัน บ๊อบตอบกลับ มีแค่คนแคระเท่านั้นที่จะเข้าไปได้ และเธออย่าคิดเชียว ว่าจะเดินเข้าไปในห้องล็อกเกอร์ของพวกคนแคระและเอาชุดของเขามาใส่ได้น่ะ แซมคิดว่าไอเดียนั้นน่ะเข้าท่าดี เธอเลยจะทำมันครับ แต่บ๊อบก็บอกว่าพวกเราน่ะผ่านด่านเข้าไปไม่ได้หรอก มันต้องใช้เหรียญเพื่อเช็คอิน ซึ่งเหรียญที่ว่าเนี่ยเธอกดลงชักโครกไปแล้ว แซมเลยเสนอว่าให้ใช้กระดุมแทนครับ บ๊อบเขาไม่มีทางเลือก เพราะถ้าเกิดเขาไม่มีเหรียญเขาจะถูกเนรเทศออกจากดินแดนนี้ และเพื่อการนั้นเลยให้แซมเนี่ยเข้าไปในคลังเหรียญ เอาเหรียญคืนมา บ๊อบจะให้ยืม 2-3 ชั่วโมง เพื่อช่วยเพื่อนที่ชื่อเฮเซล หลังจากยืมเสร็จก็เอามาคืนบ๊อบ เจ้าเจ้าทั้งคู่ แซมก็ตกลงตามนั้น และพวกเขาก็เริ่มแผนครับ อย่างแรกคือต้องผ่านด่าน ด้วยการหยอดกระดุมลงไป โชคดีที่ไม่ถูกกัปตันจับได้ หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้เข้ามาในล็อกเกอร์ของพวกคนแคระ ในตรงนี้เราก็จะได้รู้นะครับว่าบ๊อบเนี่ยทำหน้าที่เป็นแมวเส้นทาง โดยที่เขาเนี่ยจะได้รับบทแมวจร เพื่อสำรวจเส้นทางต่างๆ บนโลก ดูว่ามีเส้นทางไหนที่โชคดีเข้าไปไม่ได้บ้าง อะไรประมาณนั้นแหละครับ ซึ่งในระหว่างที่กำลังเปลี่ยนชุดกัน บังเอิญว่ามีคนแคระอยู่ในห้องน้ำซึ่งบ๊อบไม่ทันสังเกตเห็น แซมเธอก็เปลี่ยนชุดเสร็จแล้ว และบอกว่าเธอเนี่ยก็เป็นคนแคระเพียงแต่ตัวสูงกว่าปกติไปหน่อย คนแคระทั้งสองก็ตกใจเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรครับ หลังจากนั้นบ๊อบก็พาแซมออกมาด้านนอก ซึ่งมันก็สวยงามมากๆ ดินแดนแห่งความโชคดี ในตอนนี้พวกเขาต้องไปยังคลังเก็บเหรียญเพื่อเอาเหรียญคืนมา ในระหว่างทางก็มีอุปสรรคเล็กน้อย อย่างที่รู้กันว่าแซมเนี่ยเธอเป็นผู้หญิงที่โชคร้ายมากๆ เลยทำให้วินาทีที่เธออยู่ในดินแดนแห่งความโชคดีนะครับ มันจะลำบากนิดหน่อย หลังจากนั้นทั้งคู่นะครับก็ได้มาหาเจอรี่ ซึ่งเขาเนี่ยก็เป็นคนดีมากๆ เขาได้พาแซมไปที่ห้องเก็บเหรียญเพื่อทำงานตามหน้าที่ และแล้วความโชคร้ายของแซมก็ทำให้เกิดปัญหา นอกจากที่ทุกอย่างจะเละเทะ เธอยังได้หยิบกระดุมของตัวเธอเองมาอีกด้วย เธอกับบ๊อบก็เลยตัดสินใจบอกความจริงกับเจอรี่ และโชคดีที่เจอรี่นะครับเขาเป็นคนดี เขาเลยอาสาจะช่วยอีกแรง โดยก็ได้เตือนบ๊อบว่านายรู้หรือเปล่าว่านายทำอะไรอยู่ นายทำเหรียญหาย และเอามนุษย์เข้ามา ถ้าเกิดกัปตันรู้ น่าจะถูกเนรเทศไปยังดินแดนแห่งความโชคร้าย แซมก็ถามนะครับว่ามันอยู่ไหน เจอรี่ตอบกลับว่ามันอยู่ด้านล่างของพวกเรา เป็นอีกครึ่งของโลกใบนี้ เอาเป็นว่าพวกเขาเนี่ยก็ได้วางแผนกันครับ ในตอนนี้ไม่สามารถเอาเหรียญที่อยู่ภายในคลังเนี่ยมาได้แล้วเลยต้องกอบกู้เหรียญที่ตกลงไปในโลกมนุษย์ ซึ่งมันก็มีวิธี นั่นก็คือการส่งโดรนกระต่ายออกไป แต่ก่อนหน้านั้นต้องไปเอาผงโชคดี เพื่อกระตุ้นเครื่องซะก่อน ซึ่งหลังจากนี้ก็จะมีรายละเอียดเยอะมากๆ เพราะตัวหนังจะอธิบายถึงโรงงานผลิตโชค และการทำงานของมัน เอาเป็นว่ามันก็มีหนึ่งตัวละครที่เพื่อนๆต้องรู้จัก นั่นคือมังกรครับ เธอเป็น CEO ของที่นี่ เธอมีสัมผัสรับกลิ่นที่ดีมากๆ เธอมักจะได้กลิ่นความโชคร้ายเสมอ เอาเป็นว่าในท้ายที่สุดแล้วนะครับ พวกเขาทั้งสามเนี่ยก็ได้คริสตัลแห่งความโชคดีมา หลังจากนี้เจอรี่จะไปที่ทางเข้าออก เพื่อรอรับโดรนพร้อมเหรียญ ส่วนบ๊อบกับแซมต้องไปที่ห้องควบคุมของพวกกระต่าย ซึ่งระหว่างไปที่ห้องควบคุมเนี่ยครับ แซมก็ได้เห็นเครื่องบางอย่าง ซึ่งมันจะมีคริสตัลทั้งสีม่วงและสีเขียว เขียวคือโชคดี ม่วงคือโชคร้าย พวกมันผสมปนเปก่อนที่จะถูกส่งไปยังโลก และแผนการส่งโดรนกระต่ายไปเก็บเหรียญเนี่ยก็ได้เริ่มขึ้น ทุกอย่างราบรื่นดี จนกระทั่งโดรนกระต่ายได้กลับมาที่ฐาน ซึ่งเป็นหน้าที่ของเจอรี่ที่ต้องหยิบเหรียญออกมาจากปาก แต่อย่างที่รู้กันครับว่าเหรียญที่ว่าเนี่ยมันตกลงไปในชักโครก น่าจะพอนึกได้ว่าตอนกลับมาเนี่ยมันจะมีสภาพแบบไหน เจอรี่ที่รักความสะอาดเขาเลยจะไปหยิบถุงมือมาก่อน แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ทันแล้ว เพราะว่าเครื่องดูดนะครับได้ดูดทั้งโดรนทั้งเหรียญไปตามระบบของมันทำให้ในตอนนี้บ๊อบกับแซมต้องไปยังชั้นตรงกลาง เพื่อไปกอบกู้โดรนและเหรียญที่อยู่ตรงปากของมัน ในระหว่างขึ้นลิฟต์แซมก็ถามนะครับว่าชั้นตรงกลางเนี่ยหมายความว่ายังไง ซึ่งมันก็หมายถึงชั้นที่อยู่ตรงกลางระหว่างโชคดีและโชคร้าย ซึ่งแซมเนี่ยเธอไปกดปุ่มผิด เธอไปกดลงล่างสุด ซึ่งมันคือโลกแห่งความโชคร้ายครับ และโชคร้ายของแซมไม่เพียงเท่านี้ เธอยังกลับเข้ามาในลิฟต์ไม่ทันทำให้เธอเนี่ยต้องหาทาง เพื่อขึ้นไปยังชั้นตรงกลางให้ได้ และเรื่องที่น่าแปลกคือบ๊อบเขารู้เส้นทางลับ เส้นทางที่จะมายังดินแดนตรงกลางได้ครับ ก่อนที่บ๊อบจะขึ้นลิฟต์ไปก็ได้บอกเส้นทางกับแซม และแซมก็เริ่มออกเดินทาง ในระหว่างทางเนี่ยก็ได้เจอกับสัตว์ประหลาดมากมาย ซึ่งพวกเขาก็มีหน้าที่ในการผลิตความโชคร้าย ในระหว่างทางแซมก็บังเอิญเห็นว่ามันมีแสงออร่าสีเขียวอยู่ด้วย แต่เธอก็ไม่มีเวลามาสนใจ ในตอนนี้เธอต้องไปทางลับ เพื่อไปดินแดนตรงกลาง และในท้ายที่สุดเธอก็มาจนได้ครับ ในระหว่างทางเดินแซมก็ได้ไปเหยียบผงโชคร้าย ก่อนที่จะเจอกับเจฟยูนิคอร์นที่ดูแลที่นี่ ซึ่งในระหว่างนั้นแซมเนี่ยก็ได้ชวนเจฟคุย ส่วนบ๊อบจะไปหาโดรน และในระหว่างพูดคุยกันอยู่ แซมเธอก็ได้รู้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเจฟเขาเคยไปเจอกับมังกร CEO มาก่อน เมื่อหลายปีที่แล้ว ผงแห่งความโชคร้ายนั้นติดเต็มตัวเขาไปหมด เลยเป็นเวลา 4 เดือนในการชำระล้าง และอยู่กับมังกร พวกเขาทั้งสองมีใจให้กัน แต่ด้วยหน้าที่การงาน เมื่อชำระล้างผงโชคร้ายเสร็จแล้วก็ต้องกลับมาทำงานต่อครับ มันเลยทำให้หลังจากนั้น พวกเขาทั้งสองไม่ได้เจอกันเลย คุยไปคุยมาก็ได้รู้ว่าเจฟเนี่ยเจอโดรนก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งเขาก็ได้เอามาเก็บไว้ แต่ส่งเหรียญเข้ากลับสู่ระบบแล้ว ในตอนนี้พวกเขาไม่เหลือทางเลย อีกอย่างก็คือตอนนี้กัปตันรู้ตัวแล้วล่ะครับ เพราะมีพวกคนแคระเนี่ยนินทากัน ตอนนี้อยู่ในระหว่างสืบสวน ว่าทำไมถึงมีกระดุมเข้ามาในสายระบบ ซึ่งแซมเธอก็คิดว่าเธอเนี่ยต้องไปเจอกับมังกรตัวนั้น ว่าแล้วเธอก็ได้ไปหาเลย มังกรก็ดูชอบเธอมากๆ เพราะแซมนับว่าเป็นคนแคระที่สูงที่สุดในที่นี่ ซึ่งในระหว่างคุยกับมังกร เธอก็ได้กลิ่นถึงความโชคร้ายที่ติดอยู่ในรองเท้าของแซม ไม่รอช้า รีบเรียกกระต่ายมาเก็บกวาดทันที ดูเหมือนเธอจะไม่ชอบความโชคร้ายเอาอย่างมาก และมีความคิดที่ว่าบนโลกนี้ไม่ควรมีความโชคร้ายเลย ก่อนที่เธอจะได้ให้เหรียญนำโชค ให้แซมเนี่ยพกติดตัวไว้ พอชำระล้างโชคร้ายที่ติดอยู่ตามตัวเสร็จ ค่อยเอามาคืน แซมได้เอาเหรียญที่ว่าไปให้กับบ๊อบ เพื่อให้บ๊อบแสดงความบริสุทธิ์ให้กับกัปตันได้รู้ พร้อมคืนเหรียญให้กับกัปตัน บ๊อบก็แปลกใจเล็กน้อย ว่าทำไมได้เหรียญมา ไม่เอาไปให้เพื่อนเธอก่อนล่ะ จะเอามาให้ฉันก่อนทำไม แซมตอบกลับ ฉันจะปล่อยให้นายโชคร้าย และให้เฮเซลโชคดีไม่ได้ มันไม่ถูกต้อง แต่ถึงยังไงฉันก็ไม่ยอมหรอก ฉันมาที่นี่เพื่อช่วยเฮเซล ซึ่งเวลาก็เหลือไม่ถึงชั่วโมง ก่อนที่เธอจะได้เจอกับครอบครัว นายช่วยฉันหน่อยได้ไหม บ๊อบตอบกลับว่าได้ แต่เธอไม่มีทางได้เหรียญคืนมาแน่ๆ แซมตอบกลับว่าฉันไม่เอาเหรียญแล้ว ซึ่งแผนของแซมก็คือ เราเนี่ยจะปิดโชคร้ายชั่วคราว หลังจากที่เฮเซลถูกรับเลี้ยง ค่อยเปิดโชคร้ายให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม ว่าแล้วพวกเขาก็ได้เริ่มลงมือ ซึ่งมันก็ได้ผลทุกอย่างดูปกติมากๆ เพียงเท่านี้ก็แค่รอเวลา และแซมก็จะกลับไปยังโลกแล้วครับ ในขณะที่กำลังบอกลากัน ก็มีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น มีละอองแห่งความโชคร้ายปลิวเข้ามา ซึ่งไม่เพียงเท่านั้น ท่อด้านล่างที่ทั้งคู่ไปปิด มันกำลังแตกออก และในท้ายที่สุดมันก็แตกออก จนผงแห่งความโชคร้ายปลิวว่อนไปทั่วดินแดนแห่งความโชคดี ก้อนหินซึ่งเป็นพลังงานหลักตอนนี้ก็ปลิวหายไปเช่นกัน ทั้งโชคดีและโชคร้าย ในตอนนี้แทบไม่เหลือทุกอย่าง และการที่จะสร้างก้อนหินนำโชคขึ้นมาใหม่ คือต้องใช้ผงโชคดีในการมารวมกัน ซึ่งในตอนนี้ไม่เหลือแล้ว แม้กระทั่งเหรียญนำโชคก็เต็มไปด้วยผงแห่งความโชคร้าย ในตอนนั้นนะครับบ๊อบสารภาพว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ใช่แมวที่โชคดี เขาเป็นแมวที่เกิดในอังกฤษนี่แหละ เป็นแมวดำที่โชคร้าย แต่สาเหตุที่มาที่นี่ได้ เพราะมีเหรียญโชคดีติดอยู่กับตัวมาตลอด ซึ่งไอเหรียญที่บ๊อบถืออยู่ นับว่าเป็นความโชคดีสุดท้ายของจักรวาล บ๊อบได้บอกกับทุกคนว่าจริงๆแล้วเนี่ยฉันใช้8ชีวิตไปในดินแดนแห่งความโชคร้ายก่อนที่จะเจอเหรียญและขึ้นมา ซึ่งในตอนนี้เครื่องที่ปั่นโชคดีและโชคร้ายรวมกันเนี่ยมันก็หยุดทำงานเป็นที่เรียบร้อย สายพานที่ส่งไปยังโลกก็ถูกตัดขาดทุกอย่างดับศูนย์ทั้งหมดนี้เป็นเพราะแซมคนเดียว เธอคิดแบบนั้น เธอโทษตัวเองว่าไม่น่าเอาตัวเองเนี่ยมาที่นี่เลย บ๊อบก็บอกว่าฉันจะบอกอะไรให้นะ เธอเนี่ยเป็นมนุษย์ที่ตรงข้ามกับความแย่เลยแหละ เธอเป็นเหมือนความดีบริสุทธิ์ และที่บ้าไปกว่านั้น คือสิ่งที่เธออยากได้ ไม่ใช่สำหรับตัวเอง แต่เป็นคนอื่น นั่นจะทำให้ฉันรู้ว่าเฮเซลนั้นเป็นคนที่โชคดีที่สุดในโลก นั่นก็เพราะว่าเขามีเธอไงแซม แซมร้องไห้ด้วยความตื้นตัน เธอดีใจมากๆที่บ๊อบพูดแบบนี้ และเธอก็นึกได้ว่ามันยังคงมีความโชคดีหลงเหลืออยู่ แต่ไม่ใช่ดินแดนนี้ ความโชคดีที่ว่ามันอยู่ในดินแดนแห่งความโชคร้าย หรือก็คือโชคดีในโชคร้ายนั่นเอง ว่าและพวกเขาทั้งสองก็ได้เข้าไปในดินแดนที่ว่าในบาร์แห่งหนึ่งซึ่งเต็มไปด้วยปีศาจ แต่ความจริงแล้วคือพวกเขาเนี่ยไม่ได้โหดร้าย พวกเขาก็เป็นคนปกติแถมใจดีด้วยซ้ำ นอกจากนี้พวกเขาเนี่ยครับยังต้องแบกรับความโชคร้ายตลอดเวลาไม่ต่างอะไรกับแซมเลย ซึ่งผู้นำของที่นี่คือรูตี้ครับ เขาเนี่ยได้พาแซมกับบ๊อบไปหาโชคดีสุดท้ายที่ยังเหลืออยู่ รูตี้บอกว่ามันมักจะมีเศษโชคดีตกมาตลอด และเราก็จะเก็บมันไว้ และใช้มันร่วมกัน ถือว่าเป็นความโชคดีเล็กๆในความโชคร้ายแหละนะ แน่นอนครับมันมีค่ามากๆ แต่รูตี้ก็ไม่ปฏิเสธหรือลังเลที่จะส่งมอบคืน เขาคิดว่าทุกคนควรได้สัมผัสความโชคดีบ้าง และอีกอย่างข้อดีของความโชคร้ายมันสอนให้เราปรับตัว พร้อมบอกว่าถ้าเกิดให้เราขึ้นไปช่วยด้านบน บอกเราได้เลยนะ บ๊อบก็บอกว่ามาเลย หลังจากนั้นแซมก็ได้เอาผงแห่งความโชคดีสุดท้าย รวมถึงผลแห่งความโชคร้ายที่รูตี้ให้มา ส่งมอบให้กับมังกร เพื่อที่เธอเนี่ยจะได้พ่นไฟหล่อหลอม ให้มันเป็นหนึ่งเดียวกัน ทุกอย่างก็ดูปกติดี จนกระทั่งมังกรนะครับพ่นหินโชคดีมา2ก้อน มันน่าแปลกเพราะว่าใช้แค่ก้อนเดียวเท่านั้น มังกรบอกว่า อ๋อ หลังจากนี้น่ะ ฉันจะเปลี่ยนใหม่ ทุกอย่างจะมีแต่ความโชคดี เพราะมันดีกับทุกคน แต่แซมไม่คิดแบบนั้น แซมพยายามหยุดเธอ และบอกกับความจริงว่าทุกคนนั้นต้องการโชคร้าย ไม่ได้ต้องการโชคดีเสมอไป พร้อมยกตัวอย่างให้มังกรได้ฟัง ในสมัยก่อน ถ้าเกิดเจฟไม่โชคร้าย ที่เผลอไปทำผงออร่าแห่งความโชคร้ายติดตัว เขาจะมาเจอคุณได้หรือเปล่า และความรักของพวกคุณทั้งสองน่ะจะเกิดขึ้นไหม แต่มังกรก็บอกว่าความโชคร้ายน่ะมันทำลายโลกของฉัน แซมตอบกลับเปล่าเลย ฉันต่างหากที่ทำลาย ตอนนี้โชคร้ายกำลังกอบกู้โลกของคุณอยู่ มังกรมองไปรอบๆ เห็นถึงเหล่าปีศาจที่กำลังร่วมด้วยช่วยกัน ช่วยเหลือผู้คน พร้อมย้ำว่าถ้าเกิดเจฟไม่โชคร้ายในวันนั้น คุณก็คงไม่ได้เจอรักแท้ คุณรู้หรือเปล่าว่าความโชคร้ายที่เจฟเจอทำให้คุณเป็นคนที่โชคดีที่สุดเลย มังกรเข้าใจทุกอย่าง กล่าวขอบคุณกับแซม ในตอนนี้เธอก็รู้แล้วล่ะครับว่าแซมเป็นมนุษย์ แต่เธอก็จะปล่อยให้แซมเนี่ยกลับไปยังโลกของเธอ ทุกอย่างตอนนี้กลับมาเป็นปกติ มีหนำซ้ำเฮเซล ยังถูกรับไปเลี้ยงอีกด้วย ทางฝั่งดินแดนแห่งความโชคร้าย พวกเขาก็ต้องเจอกับความโชคร้ายตลอดเวลา แต่มันก็ไม่ได้แย่เสมอไป เพราะในวันนี้มังกรรวมถึงคนอื่นๆนะครับก็มาเที่ยว และเอาหินแห่งความโชคดีมาให้ ในตอนนี้ก็ถึงคิวของบ๊อบ เขาต้องเลือกแล้ว เขาจะอยู่ที่แดนโชคร้ายเหมือนแต่ก่อน หรือจะไปยังแดนโชคดี ซึ่งทุกคนก็ยินดีต้อนรับ และจะทำเหรียญโชคดีติดตัวมาให้ แต่แล้วที่เซอร์ไพรส์คือบ๊อบไม่เลือกทางไหน เขาเลือกที่จะไปอยู่กับแซม หลังจากนั้นชีวิตแสนสุขของแซมก็เริ่มขึ้น ถึงแม้ว่าโชคร้ายมันจะไม่หายไปไหน แต่มันก็ไม่ได้แย่เสมอไป เพราะในความโชคร้ายมักจะมีความโชคดีแฝงอยู่เสมอ และนี่คือ Luck หากใครชอบรับฟังสปอยเพลินๆ สามารถกดติดตามช่องของเราไว้ได้เลยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ